สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะคะเนาะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 18 มีนา 2567 นะคะทุกท่านเนาะวันนี้ก็อาจารย์นอตตี้ไม่ได้ลงตำหนักนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะคะฮานอยแล้วก็รัฐบาลลาวของอาจารย์นอตตี้วันนี้เนาะว่าอาจารย์นอตตี้ก็ได้ส่งลงเข้ากลุ่มให้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งรัฐบาลฮานอยนะคะ แล้วก็รัฐบาลลาวนะคะ ย้ำนะคะทุกท่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะลงให้แม่ๆฝั่งลาวนะคะเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนรัฐบาลฮานอยนะคะหรือว่ารัฐบาลเวียดนามนะสามนอยเนาะของอาจารย์นอตตี้นะคะให้มารูด2นะคะทุกท่านรัฐบาลฮานอยเนาะสามนอยนะคะทุกคนรูด2นะคะมี25 59แล้วก็23นะคะเม็ดเดียว2992นะคะส่วน3ตัวนะคะมี295แล้วก็293นะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะรัฐบาลฮานอยเนาะ3นอยนะของอาจารย์นอตตี้นะคะวันที่18มีนาคม2567นะคะทุกท่าน ส่วนรัฐบาลลาวนะคะแนวทางเนาะส่งให้แม่ๆฝั่งลาวนะคะทุกท่านก็รูด2เหมือนกันนะคะรูด2นะคะรัฐบาลลาวเนาะเน้นไปที่รัฐบาล สองทุ่มครึ่งนะคะก็จะมี2442นะคะแล้วก็23นะคะเม็ดเดียว2882นะคะส่วน3ตัวนะคะก็จะมี284แล้วก็283นะคะก็แนวทางรัฐบาลลาว สองทุ่มครึ่งนะคะของอาจารย์นอตตี้เนาะประจำวันที่18มีนาคม2567นะคะทุกท่านเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะย้ำนะทุกท่านเนาะถ้าใครชอบก็สามารถตามได้เนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านนะคะโปรดใช้สตินะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะเดี๋ยวจะให้แคปนะคะเนาะแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะจะให้แคปน้อยก่อนนะทุกท่านเดี๋ยวเตรียมแคปหรือว่าถ้าใครแคปไม่เป็นก็สามารถกด stop คลิปก่อนนะฮะกด stop คลิปแล้วก็แคปเอานะฮะ
จดจด
บางคนก็จดเอานะคะเตรียมสมุด
คนที่เก็บไม่เป็น
กระดาษนะคะสำหรับท่านไหนที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะคะเตรียมสมุดกระดาษปากกามานะคะเดี๋ยวจะให้แคปนะคะสามนอยนะคะวันนี้วันที่18มีนานะคะแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะ นี่นะคะทุกท่าน แนวทางรัฐบาลหน่อยนะสามหน่อยของอาจารย์น๊อตตี้นะคะ เนี่ย รุ่น2 2 5 5 9 2 3เม็ดเดียว2992นะคะ3ตัวมี295แล้วก็293นะคะ
แนวทางรัฐบาลเวียดนาม
แนวทางรัฐบาลเวียดนาม3หน่อยนะคะอันนี้เนาะเน้นไปที่หน่อยปกตินะคะ นี่เลยแนวทางของอาจารย์น๊อตตี้นะคะทุกท่าน เดี๋ยวจะให้แคปนะ1 2 3เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้แคปรัฐบาล ลาวพัฒนานะคะว่าลาว สองทุ่มครึ่งเนาะวันนี้นะคะวันที่18มีนานะทุกท่านเนาะ แคปลาวนะคะ ปึ๊บ รัฐบาลลาวนะคะลูก2เช่นกันนะคะ ลูก2นะคะมี24 42นะคะ มี23นะคะเม็ดเดียวนะคะ28 82 3ตัวนะคะก็จะมี284นะคะแล้วก็มี283นะคะรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะประจำวันที่18มีนา2567นะคะทุกท่าน
นี่ไง จะไปหาขาขึ้นทำไมขาเรายังไม่นั่น
เตรียมแคปนะทุกท่าน แคปนะ ถ้าใครมีปากกาก็เอามาจดได้เลยนะคะ แนวทางรัฐบาลลาว สองทุ่มครึ่งวันนี้นะคะทุกคน
ย้ำเป็นแค่แนว
ย้ำนะคะย้ำเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะส่วนใครชอบก็สามารถ ซื้อตามได้เลยนะถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะเนาะวันนี้ก็ เดี๋ยวพา FC มาขอพรหน้าปู่องค์ดำนะคะ
จะไม่ได้ลงวันนี้ก็
ใช่วันนี้อาจารย์นอตตี้นะคะไม่ได้ลงเนาะ น่าจะติดธุระนะคะทุกท่าน หลายๆคนก็น่าจะได้โชคนะคะเลขธูปปู่เนาะของอาจารย์นอตตี้นะคะ807นะคะบางคนก็ไปตัดเล่นเนาะเพราะว่างวดนี้อาจารย์นอตตี้จะย้ำมากเลยเนาะ เลขธูปปู่นะคะอาจารย์มั่นใจมากนะคะงวด วันที่16มีนานะคะก็ออก78นะคะออกที่เลขธูปปู่ของอาจารย์นอตตี้นะคะทุกท่าน ถ้าใครได้โชคก็ดีใจด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะฝากเนาะแนวทางนะคะ รัฐบาลฮานอยแล้วก็รัฐบาลลาวเนาะแนวทางของอาจารย์นอตตี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ